คุณเทพไทยเนี่ยเขาบอกว่าคุณอนุทินเขาเป็นประโยชน์นิยมพยายามที่จะบอกว่าตัวเองเป็นอนุรักษ์นิยมแต่จริงๆแล้วเป็นอนุรักษ์นิยมสวมรอย
คะแนนลุงตู่แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างเหอะอย่าไปที่ลุงหนูคนเดียวเลยลุงหนูก็ไปเอาคะแนนจากแดงซะเอาคะแนนจากส้มซะ
ตอนนี้พรรคส้มอ่ะกินบุญเก่ากับศรัทธาเดิมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้ามึงได้เป็นแล้วเนี่ยจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
มีคนบอกว่าคุณธนาธรเนี่ยจริงๆไม่อยากให้พรรคส้มเนี่ยเป็นรัฐบาลเขาต้องการคือ
พอรอให้ตัวเองมาแล้วจะได้เป็นนายกเองอย่างนี้เหรอ
รักษาความบริสุทธิ์ของพรรคประชาชนเอาไว้ยังไม่เป็นรัฐบาลจนกว่าตัวเองเนี่ยจะมาเป็นคนเปิดบริสุทธิ์นั้น
ส้มหลงทางอ่ะกระทงหลงทาง
ผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์
ตราประทับ ของทางพรรคเพื่อไทยและก็ตัวคุณยศชนันที่ยังไงมันก็สลัดไม่หลุดหรอกก็คือครอบครัวแล้วก็ความเป็นชินวัตรแต่สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของพรรคเพื่อไทยอ่ะยังไงเขาก็ไม่แคร์อยู่แล้วไง
I don't care.
เราต้องไม่เป็นเบี้ยบนกระดานของนักการเมืองแต่เราต้องทำให้นักการเมืองเนี่ยมาเป็นเบี้ยบนกระดานของประชาชน
การไม่ทำงานของกกตเนี่ยทำให้การเมืองของบ้านเราเนี่ยชิบหายห่วยแตกเขาด่าเลยจริงนะคุณไม่ทำหน้าที่ในการสกรีนโครงการที่หาเสียงของพรรคต่างๆอะคือถ้าเป็นลูกน้องบริษัทผมไล่ออกตั้งแต่เดือนแรก
ไม่ใช่คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่เป็นให้นิยามว่ากูกลัวตาย
รวมหัวเฝ้าบ้านเฮาความจริงกัดไม่ปล่อย